เย็นครับ ลมมาแต่ละเทื่อนี่ มีแฮง ลมบ่มีใจสิขาด สวัสดีครับ พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนครับ โอ้ย มื้อนี้ก็ออกมาไถนาครับ มาปรับนา ฝนตกลงมาหน่อยหนึ่งครับ พอไถข้าวครับ มื้อเช้าข้าได้ตั้ง เทิงปรับนา เทิงปรับหางครับ เมื่อยแล้วครับ ปรับไปปรับมา โอ้ เมื่อยส่ำนี้แหละ เอาส่ำนี้เถอะ <laughs> ขี้คร้านแล้วครับ โดดขึ้นโดดลงอยู่ เมื่อยครับ ก็เลยเอาส่ำนี้ไปก่อน มื้ออื่นค่อยตั้งใหม่ครับ บัดนี้จังคักเด้อ มีปีหนึ่งครับที่ น่าจะปีที่เอาคันนิวฮอลแลนด์มาทีแรกครับ ไถแบบไถฮุดนี่แหละครับ ไถดะนี่แหละ ไถแบบนี้แหละ ไถทางข้าง แล้วก็วนวนวนเข้ากลางครับ ทีนี้ไถรอบเดียวครับ เพราะว่าฝนมา ย้านบ่ได้หว่านข้าว กะไถรอบเดียวกับบัดนี้หว่านข้าวแล้วก็ปั่นเลยครับ บ่ได้ไถ บ่ได้ไถกลบข้าวนะ ปั่นบัดนี้ ปั่นมันกับ มันดินมันบ่ได้สาดกลบคือไถนะครับ บัดนี้ก็มีบิ่งใดก็ลึกตรงกลางแน่ บิ่งใดได้ไถก็นูนตรงกลาง <laughs> ค่อยเฮ็ดค่อยปรับไปเรื่อยครับ อันนี้ผมจะบ่เข้ามุมนะครับ จะบ่ถอยดึงมุมนะครับ อาจจะได้ดึงนะครับ รอบที่สองที่สิมาไถกลบนะครับ ไถรอบสองนะครับ ว่าเบิ่งทรงแล้วนี่ ไถสองรอบดีกว่าครับ หญ้ามันตายดีแล้วก็ข้าวมันจะงามครับ บางคนคือว่า เอ้า คือบ่ดึงมุมดึง มันก็ เฮาไปดึงทุกรอบทุกรอบบ่ไหวครับ บ่ชนะกบครับ ข้างกัน ข้างตรงมุมตรงนี้มันจะลึกครับ เวลารถเกี่ยวนี่เกี่ยวยาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮาไปไถรับจ้างจั่งซี้ครับ ก็บางเจ้าของนาบางคนเนาะ เขาก็บ่เข้าใจนะครับ ถ้าคนใดที่ขับรถเกี่ยวอาจจะฮู้เลยว่า อื้อหือ มันเกี่ยวยากนะครับ มันเกี่ยวยากตรงมุมอะ ถ้ามันลึกนะครับ แล้วก็ เจ้าของนาบางคนนะครับ มักขุดคันนาหม่องมุมจั่งซี้ครับ ให้ข้ามหม่องมุมจั่งซี้ แล้วมันลึกอยู่แล้วครับ บัดนี้เป็นไงครับ จมครับ เรียบร้อยครับ ผมเจอมาแล้วครับ <laughs> ต้อง บ่มีสูตรตายตัวครับว่าไถทีแรกต้องไถออก ไถที่สองไถเข้า ต้องเบิ่งหน้างานเฮาครับ ถ้าตรงกลางมันลึกกะกลบสองรอบไปเลยครับ รอบแรกก็กลบ รอบสองก็กลบไปเลยครับ แต่ส่วนมากนาครับ มันจะลึก ทางข้างก็จะลึก ทางกลางก็จะลึก มันก็จะนูนอยู่ช่วงถัดออกจากคันนาไปนิดนึงครับ มันจะนูน ต้องค่อยปรับครับ ปรับถึงไถไปเรื่อย ปรับไปเรื่อยครับ นามันจะได้เสมอครับ ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ผมก็เอาด้านหน้าซ่อมครับ หม่องใดมันเข้าบ่ถึงก็ดัน ดันแล้วก็ลูดถอยหลังครับ ก็หญ้าก็ตายคือกันครับ ตายคือกัน ตรงใดที่มันแบบว่าไถไปแล้วมันยังเป็นหลุมอยู่นะครับ อาจสิเกิดจากตอนเกี่ยวข้าวนะครับ ฮอยรถเกี่ยวมันหลายอิหยังจั่งซี้ครับ ผมก็เอาด้านหน้าลูบเลยครับ บ่สนใจแล้ว มันสิเป็นฮอยล้อฮอยหยังก็ซ่างมัน ลูบอย่างเดียว ให้แต่มันเสมอนะครับ เฮาสิได้เฮ็ดง่ายเวลาปั่นนะครับ อันนี้ก็กำลังไถข้าวดีๆ ฝนตกมาใส่เทื่อหนึ่งครับ เอา MU ออกมาครับมื้อนี้ นิวฮอลแลนด์ติดเครื่องอัดฟางอยู่ครับ ยังบ่ทันได้เอาออก ตั้งไปตั้งมาขี้คร้านแล้วครับ โดดขึ้นโดดลง คาแต่ปรับนาบิ่งนั่นครับ ก็เลยช้าจักหน่อย บิ่งนั่นผมก็กลบเข้า บิ่งนั่นกลบเข้าเด้ แต่บิ่งนี่ไถออก บิ่งนี่มันนูนตรงกลางครับ ค่อยซ่อมคันนานำครับ คันนาตรงใดที่ว่ามันขาด ตรงใดที่มัน ตอนรถเกี่ยวข้าม ตอนรถอัดฟางข้ามนะครับ ก็จะค่อยซ่อมไปเลย ถ้าไปซ่อมตอนใกล้ ตอนที่เราจะหว่านข้าวนะครับ แบบกระชั้นชิดอะ ระยะเวลากระชั้นชิดตอนที่เราหว่านข้าว ทีนี้ ปีที่แล้วลองนะครับ ซ่อมปุ๊บ ทีนี้น้ำมาไม่อยู่ครับ คันนาไม่อยู่ ว่ามันเป็นดินใหม่เนาะ เราดันดินไปถมอะ มันเป็นดินใหม่ ทีนี้มันยังไม่แน่นครับ ก็ซ่อมตั้งแต่ตอนนี้แหละ ซ่อมไปเรื่อยครับ ให้หญ้ามันเกิด ให้ดินมันแน่น ให้งัวยำหยังยำไปครับ คนยำไป เดี๋ยวมันก็แน่น อันนี้เดี๋ยวก็ไถแล้วเบิดนาปุ๊บ บ่มีหม่องล่ามงัวครับ โอ้ เขาออกมาไถนาคือกัน แต่ว่าผมน้ำมันเบิดแล้วครับมื้อนี้ครับ ออกมาสายครับ แล้วทีนี้แดดฮ้อน ผู้เฒ่าว่า บ่ต้องซื้อหรอกครับมื้อนี้ บ่ต้องซื้อน้ำมันหรอก อากาศมันฮ้อน มันมีแต่ฟองครับ มันบ่ค่อยมีน้ำมัน มันสิหนักไปทางฟองครับ ปริมาณมันสิได้น้อย ก็เลย อ่ะ เอามื้อนี้ก็ไถส่ำมีครับ โอเคครับผมค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ผู้ใดเซียนๆ นะครับ สอนตั้งหางเลยเด้อ <laughs> โอเคครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ